ตัวหัวบอลธรรมดานะครับที่เราเห็นทั่วไป มันจะเป็นแบบนี้หัวบอลธรรมดาก็จะมีแค่ขนาดเดียว ถ้าเกิดเป็น Arca Swiss ก็ใส่ Arca Swiss ถ้าเกิดเป็น 501 ก็ใส่แค่ 501 นะครับตัวหัวบอลของทาง M30 ตัวนี้มันสามารถที่จะใส่ได้ทั้ง Arca Swiss ได้ทั้ง 501 นะครับเพราะฉะนั้นมีเพจเล็กๆ แบบนี้ก็สามารถใส่ได้หรือว่าตัวเพจ 501 นะครับเป็นเพจใหญ่ๆเนาะแบบนี้ล็อกปั๊บอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะ pan ได้แบบนิ่งๆเลยนะครับอันนี้คือหัวบอลนะครับของทาง M30 สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมี gadget ของทาง iFootage นะครับมารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันอีกแล้ว ซึ่งตัวนี้จะเป็นหัวบอลนะครับ ซึ่งหัวบอลตัวนี้สามารถที่จะติดตั้งได้ทั้งงานวิดีโอแล้วก็งานภาพนิ่งนะครับ แน่นอนเลยว่าณช่วงนี้นะครับการไลฟ์เนี่ยแนวตั้งเป็นการไลฟ์ที่เป็นที่นิยมที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีไอ้หัวอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นหัวน้ำมันหรือว่าหัวสำหรับงานวิดีโอโดยเฉพาะเลยนะ อันเนี้ยถ้าใครมีหัวอย่างนี้อยู่แน่นอนครับว่ามันจะได้แค่ทิ้วขึ้นทิ้วลง pan ซ้าย pan ขวานะครับ แต่สำหรับคนที่อยากจะไลฟ์แบบแนวตั้งนะครับ เราเลยต้องใช้เป็นหัวบอล เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของตัวหัวบอลตัวนี้นะครับของ iFootageKomodo M30BallHead นะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 3,450 บาทสำหรับตัวหัวบอล Komodo M30 Ball Head นะครับ ของในกล่องนะครับ แน่นอนเลยว่าตัวนี้มีสแตมป์ของ COBMedia นะครับ ประกันศูนย์ไทยสบายใจหายห่วงได้เลย เปิดออกมาครับ เราก็เจอกับพวกกันชื้นคู่มือนะครับ ในคู่มือนี้ก็จะมีตัวประแจ L เบอร์เล็กมาให้ 1 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูกันเนาะว่าตัวนี้เขาให้มาทำอะไรนะครับ แล้วก็ตัวสติกเกอร์มีให้เหมือนเดิมนะ นี่คือคู่มือ แล้วก็จะมีตัวเพจนะครับ เพจแบบนี้เป็น Arca Swiss นะครับ ตัวน็อต1/4เอาไว้ติดตัวตูดกล้องนะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียม แล้วก็มีตัวยางกันกระแทกด้วยนะครับ เวลาเราติดเข้าไปตูดกล้องนะครับ มันจะได้ไม่ถูกันจนเป็นรอยนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวบอลของ M30 วัสดุทั้งตัวของเขาเลยเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เพราะฉะนั้นได้เรื่องของน้ำหนักเบาแล้วก็ความคงทนแข็งแรงนะครับ อันนี้จะเป็นทั้งหัว pan ก็ได้นะ เพราะว่าตรงนี้เขามีกลไกในการทำเรื่องของการ pan กล้องได้ด้วยนะครับสำหรับภาพนิ่งหรือว่าวิดีโออยาก pan สวยๆ ก็ตัวนี้มีนะครับ สามารถปรับหนืดแล้วก็ล็อกได้ด้วยตรงนี้ pan ได้มีตัวเลขบอกนะครับว่ากี่องศานะเวลาเราถ่าย landscape นะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้จะเป็นตัวปลดล็อกตัวหัวบอลตรงนี้นะครับ หัวบอลอย่างเงี้ยแน่นอนครับว่าเขาจะมีตัวเว้าแค่ทางด้านหน้าอย่างเดียว เผื่อเวลาเราเนี่ยต้องการที่จะ ปรับ มันลงมา 90 องศาแบบนี้ เพื่อทำตัวกล้องของเราเนี่ยให้เป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ความพิเศษของเขานะครับ ที่ผมบอกว่าแตกต่างจากตัวหัวบอลธรรมดา ตัวหัวบอลธรรมดานะครับ ที่เราเห็นทั่วไป มันจะเป็นแบบนี้หัวบอลธรรมดาก็จะมีแค่ขนาดเดียว ถ้าเกิดเป็น Arca Swiss ก็ใส่ Arca Swiss ถ้าเกิดเป็น 501 ก็ใส่แค่ 501 นะครับ แต่ว่าตัวหัวบอลของทาง M30 ตัวนี้มันสามารถที่จะใส่ได้ทั้ง Arca Swiss ได้ทั้ง 501 นะครับ เพราะฉะนั้นมีเพจเล็กๆ แบบนี้ ก็สามารถใส่ได้หรือว่ามีเพจหัวน้ำมันแบบนี้นะครับ มันจะเป็นขนาดใหญ่ สามารถที่จะใส่เข้าไปใน หัวบอลตรงนี้ได้เลย ตรงนี้สำหรับตัวเพจ 501 นะครับ แล้วก็ตัว Arca Swiss ตรงนี้ก็จะใส่อยู่ด้านล่าง สามารถใส่ได้ทั้ง 2 ขนาดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครใช้ตัวนี้ของทาง iFootage นี่ตัวหนีบโทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็สามารถที่จะนำมาใส่กับตัวหัวบอล M30 ของทาง iFootage ได้ด้วยนี่นะครับ ใส่ล็อกนะครับ ไอตัวล็อกของเขาเนี่ยค่อนข้างดีออกแบบมาดี ตัวล็อกตัวอื่นนะครับของหัวบอลส่วนมากจะเป็นแบบนี้ บีบหมุนแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จริงๆมันก็ดีแหละ เพราะว่ามันจะได้เรื่องของความชัวร์นะครับ ว่ามันจะล็อกแน่นแน่นอนนะสำหรับหัวบอลธรรมดาทั่วไปแต่ว่ามันจะช้านิดนึงตรงที่เราต้องหมุนเข้าหมุนออกแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่เลยครับปลดแบบนี้เลย แล้วก็สามารถเอาของออกมาได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับขนาดของตัวกดตรงนี้ได้ด้วย สมมุติว่าเราใส่ตัว 501 เข้าไปตัวเพจ 501 นะครับ เป็นเพจใหญ่ๆเนาะแบบนี้ พอเราใส่เข้าไปแล้วเราล็อก สังเกตถ้าเกิดมาเดิมๆ standard ของเขาเลย คือเวลาล็อกเนี่ยมันจะล็อกไม่สุด เห็นไหมมันจะง้างไม่สุด แต่ถ้าเกิดเป็นเพจเล็กๆ แบบนี้เป็น Arca Swiss ของเขาเองเนี่ย ใส่ปุ๊บล็อก สนิทเห็นไหมครับ อันนี้คือสนิทเรียบร้อยนะ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดใครจะไปใช้กับตัว 501 มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็คือถ้าเราสไลด์เข้าไปแล้ว เวลาบีบล็อกปุ๊บ เห็นไหมว่ามันไม่สนิทแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยคือไอ้ตัวเนี้ยเราสามารถปรับได้ด้วยการปิดล็อกมาก่อน แล้วตรงนี้นะครับมันจะมีตัวน็อตหกเหลี่ยม นี่ครับผมให้ดู มันจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมที่อยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะหมุนล็อกแน่นแล้วก็คลายออกได้ เราแหย่ประแจ L ขนาดไซส์นี้เข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะหมุนล็อกได้ อย่างเมื่อกี้มันแน่นเกินไปใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะคลายออกมา โดยการใช้ตัวหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ คลายตัวน็อตตรงนี้ออกมาให้เรียบร้อยปุ๊บ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เราใส่ตัว 501 เข้าไปครับ เพจ 501 ล็อกปั๊บ อยู่แล้วคือเราแค่มาปรับขนาดไอตัวหัวหกเหลี่ยมที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะ มันจะมีหัวหกเหลี่ยมตรงอยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ มือจับตรงนี้นะครับ มือจับตรงเนี้ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนทิศทางได้ด้วยนะสำหรับตัว M30 ตัวนี้นะครับ แน่นอนเลยว่าถ้าเกิดบางทีเราหมุนตรงนี้มีอุปกรณ์เสริมเนี่ยเราอาจจะติดใช่ไหมเราก็แค่เอานิ้วกดตรงนี้ แล้วก็หมุนได้เลยครับ อยากให้กดลงด้านล่างก็หมุนตัว ปิดล็อกตรงนี้นะครับ ให้ลงมาอยู่ด้านล่างแบบนี้ แล้วก็กดล็อกนี่มันจะล็อกอยู่ทางด้านล่างนะครับ หรือว่าใครจะเอามาทางด้านหลัง เหมือนเดิมเลยคือเรากดตรงนี้เข้าไปก่อน แล้วเราก็หมุนตัวกิ๊บล็อกตรงนี้นะครับ เพื่อจะมาล็อกทางด้านหลังแบบนี้ อันนี้สามารถที่จะปรับหมุนล็อกได้ทั้ง 4 ทางเลย หรือว่าจะหมุนล็อกด้านบน ก็สามารถทำได้ครับ อันนี้นี่อันนี้คือตัวมือล็อกของ M30 นะครับ แบบนี้ อันนี้คือความพิเศษของตัวล็อกนะครับของหัวบอล M30 แล้วก็ตรงนี้จะมีระดับน้ำเอาไว้ให้เราดูด้วยนะครับ เรื่องของเฮ้ยระดับมันตรงหรือเปล่ามันเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงไปด้านหน้าเอียงไปด้านหลังหรือเปล่า เราสามารถที่จะดูระดับน้ำตรงนี้ได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถที่จะถอดไอหัวตรงนี้ออกได้นี่ไอหัวตรงนี้นะครับ สามารถที่ถอดได้ด้วย ประแจ L ที่เขาให้มาตรงนี้ก็แค่หมุนเข้าไปครับ มันจะมีตัวตรงนี้ให้เราหมุนอยู่ เราคลายมันออกได้นะครับ เราสามารถคลายตัวน็อต2ตัวนะครับ ตรงนี้มันออกได้ด้วยประแจ L ที่เขาให้มาตรงนี้พอคลายออกแล้วยังไงครับ เราก็ล็อกตัวนี้ให้แน่น ปึ๊บพอล็อกแน่นแล้วครับ เราก็หมุนออก อันนี้เราสามารถหมุนออกได้ด้วยนะ พอหมุนออกแล้วมันจะเป็นยังไงครับ มันก็จะเป็นตัวนี้ เป็นเกลียว3/8นะครับ เผื่อว่าเราอยากจะไปใส่กับอุปกรณ์ตัวอื่น ถ้าเกิดใส่ไปก็หมุนเกลียวกลับเหมือนเดิม แบบนี้เราก็เอาไอ้ตัวน็อตตรงนี้นะครับ ที่เขาให้มาเนี่ย ใส่ล็อกเข้าไป safety อีกทีหนึ่งกันหมุนกันบิดนะครับ อันนี้นะครับก็คือฟังก์ชันต่างๆของตัว Komodo M30 BallHead ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 293 กรัมเองนะครับ น้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ สามารถพกพาได้ง่าย แล้วก็ไอหัวตัวนี้นะครับ เห็นแบบนี้สามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้ถึง 10 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆเอาไปติดกับตัวกล้องใหญ่เลนส์ยาวไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าผมลองล็อกแน่นดูแล้วนะครับ หัวเขาอยู่ดีมาก อยู่กึกเลยนะ อันนี้นะ เวลาเราจะเอาหัวตัวนี้ไปถ่ายวิดีโอเราก็สามารถใช้ได้นะเผื่อเราจะไปถ่ายพวก landscape นะครับ เราก็สามารถที่จะ pan ได้แบบนิ่งๆเลยนะครับ ค่อนข้างหนืดนะ ตัวนี้จะไม่กึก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 เพราะว่าหัวบอลบางรุ่นเนี่ยเวลา pan แบบนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะไม่ smooth มันค่อนข้างที่จะแบบกึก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 เราปรับหนืดได้ด้วย อันนี้คือหนืดน้อยนะครับ เวลา pan ก็ใช้น้ำหนักเบามาก pan ไปเลยครับ pan สวยๆ แล้วปลดล็อกปรับหนืดได้ด้วย ไม่ต้องล็อกนะครับ แค่ปรับหนืด เราก็สามารถทำได้แล้วนี่ ปรับหนืด อันนี้คือหัวบอลนะครับของทาง M30 แล้วถ้าเกิดเราต้องการถ่ายแนวตั้งเหมือนเดิมครับ ปลดล็อกไอตัวตรงนี้ ครับ แล้วเราก็หักมันลงมาเลย 90 องศา เป๊ะเลยนะครับ อันนี้ เห็นไหมไม่แหงนไม่บางรุ่นนะครับ บางรุ่นเขาเว้ามาไม่ดีเนี่ย พอเว้ามาไม่ดีนะ ไอตัวเนี้ยมันลงไม่ถึง 90 องศา อ่ะผมเคยเจออยู่หลายรุ่นเหมือนกันนะ พอเราเอาหัวบอลลงมาแบบเนี้ย มันอยู่ได้แค่เนี้ย เห็นไหมครับว่าแน่นอนว่าเฟรมมันจะเอียงนะครับ เฟรมมันจะเอียงเราก็ต้องหาอะไรมาค้ำไว้ตรงขา พวกขา tripod อะไรของเราขากล้องของเรานะครับ เพื่อให้ตัวกล้องเนี่ยมันตรงได้ระดับ แต่ว่าอันนี้ผมลองลงมาแล้วปุ๊บหักมา 90 องศาปั๊บ ตรงเป๊ะเลยครับนี่ระดับได้เลย และนี่ก็คือหัวบอลของทาง iFootageKomodo M30BallHead นะครับ เป็นหัวบอลที่สามารถใส่กับตัว plate ได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเพจ จับโทรศัพท์มือถือ 501 หรือว่า Arca Swiss นะครับ สามารถที่จะใส่เข้าไปกับตัวหัวบอลตัวนี้ได้เลย แล้วก็วัสดุเรื่องของงานประกอบต่างๆเนี่ยดีแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดขึ้นชื่อว่า iFootage อ่ะอันนี้ก็คือหัวบอลที่เราเอามารีวิวให้ดูกันในวันนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะมีตัว gadget ตัวไหนของทาง iFootage มารีวิวให้ได้ดูกันอีกติดตามชมนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ